คอลเลคชั่น byakuyakoku ตอนที่หนึ่ง The Serpent Drakes of Tokuyokoku สิ่งมีชีวิตลึกลับหลบซ่อน เผยนิมิตดวงตะวันและจันทรา มุมทั้งสามซ่อนอยู่ในเงามืด นักปราชญ์ทั้งห้าอยู่ในความว่างเปล่า จักรวาลไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด พื้นแผ่นดินก็เคยเป็นเช่นเดียวกันนี้ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้สำคัญสำหรับเรา เพราะพื้นแผ่นดินที่แบกรับเราไว้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นนิรันดร์ที่ไร้ซึ่งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดอีกต่อไป นักปราชญ์ผู้โดดเดี่ยวอเบราคุได้กล่าวกับบุตรแห่งสุริยันรุ่นแรก บุตรแห่งสุริยันตั้งใจจะลงทัณฑ์อเบราคุตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การที่จับตัวเข้ามาที่หน้าบัลลังก์ก็เพียงเพราะต้องการทำให้สิ่งต่างๆมันยุ่งยากขึ้นก่อนที่จะจับกุมเขา ตำนานเล่าว่าอเบราคุได้ถูกเทพโทโคโยโอคามิผู้ยิ่งใหญ่เปิดสติปัญญาแห่งการรู้แจ้ง และสามารถนำแสงสว่างมาสู่เอ็นกาโนมิยะได้ แต่ว่าบุตรแห่งสุริยันริษยาในพรสวรรค์ของเขาจึงได้จองจำเขาไว้ชั่วชีวิต อย่างไรก็ตามบุตรแห่งสุริยันกลับไม่เคยคิดเลยว่าหากอเบราคุไม่ได้สร้างดวงตะวันใต้ผืนดินก็คงจะไม่มีตัวของพวกเขาเองเช่นกัน ต้นกำเนิดของสวรรค์และผืนดินก็เป็นดังไก่กับไข่ มังกรและงูก็คือร่างเดียวกันตั้งแต่แรก พอนักปราชญ์อเบราคุพูดจบก็ถูกเหล่าทหารที่ซ่อนตัวอยู่พุ่งเข้าโจมตี ในช่วงเวลานั้นเพราะการปรากฏขึ้นของดวงตะวัน เอ็นกาโนมิยะถึงได้พักหายใจหายคอได้บ้าง เนื่องจากทายาทมังกรหลงไหลในความมืดและเกลียดกลัวแสงสว่าง มันจึงไม่สามารถทำอะไรได้อย่างพลการอีกต่อไป วันคืนที่ทายาทมังกรออกอาละวาดและเข่นฆ่าชีวิตผู้คนได้จบลง ในที่สุดชาวเอ็นกาโนมิยะก็สามารถต่อต้านมันได้แล้ว อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ภัยคุกคามจากต่างสายพันธุ์ยังไม่ได้ถูกกำจัดอย่างสิ้นซาก ความโสมมของมนุษย์ก็ได้ผุดออกมา เหล่ามนุษย์ได้ตั้งให้บุตรแห่งสุริยันเป็นกษัตริย์ แต่เขากลับปกครองอย่างโหดเหี้ยมและใส่ร้ายผู้ภักดีที่ชอบธรรม ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานกี่ปีแล้ว มีเด็กชาวเอ็นกาโนมิยะคนหนึ่งพนันกับเพื่อนของเขา เขาตัวคนเดียวได้ดำน้ำออกไปยังนอกเขตของสามมุม หลบหลีกร่องรอยของทายาทมังกร เพื่อไปตามหา Dragon Bone Flower แต่ทว่าเขากลับพบพญาอสรพิษขนาดมหึมาที่เขาไม่เคยพบมาก่อนอยู่ในถ้ำ เมื่อได้เห็นอสรพิษยักษ์ช่างน่าประหลาดนักที่เขาไม่รู้สึกหวาดกลัว แต่กลับมีความรู้สึกใกล้ชิด ข้าคืออสรพิษที่ไม่นับถือเทพเจ้า แม้ว่าบริวารของข้าจะมีจำนวนมหาศาล แต่บัดนี้ไม่มีมนุษย์ผู้ใดอาศัยอยู่ใต้เงามืดของข้าแล้ว และข้าได้ตกมาสู่ดินแดนแห่งนี้ การพบกันของเจ้ากับข้าอาจถือได้ว่าเป็นโชคชะตา แม้เจ้าจะไม่ใช่บริวารของข้า แต่ก็ยังเป็นบุตรแห่งมนุษย์ จงเอ่ยความปรารถนาของเจ้ามาเถิด แล้วข้าจะสดับฟังมัน ถ้างั้นมิทราบว่าท่านจะมาเป็นเทพเจ้าของชาวห้วงลึกใต้ทะเลอย่างเราได้ไหม ดังนั้นมนุษย์หนึ่งคนและอสรพิษหนึ่งตัวได้ไปเผชิญหน้ากับอำนาจการปกครองของบุตรแห่งสุริยันพร้อมกับการรุกรานของทายาทมังกรที่อยู่นอกดินแดนและเปิดฉากแห่งการพลิกกระแสน้ำ